ออกนอนเหรอ
ครับ
อ่ะโอเคมา
ฮะ
ใครก็ได้
อ่ะอย่าหนูเริ่มก่อนก็ได้อ่ะเป็นไงบ้างคะอัปเดตผลงานหน่อยล่าสุดเลย The Vampire Project ถึงไหนแล้วอะไรยังไง
อ่า ก็ตอนนี้เรื่องรีแวมนะครับผมก็ที่น่าจะเขียนบทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ครับผมก็เร็วๆนี้ก็จะได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่
ค่ะ
ใช่ครับผมเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างนี้เพราะทางพี่นิวที่เป็นผู้กำกับเขาก็ให้เกียรติบุญในการแบบพรูฟบทพรูฟแบบเนื้อเรื่องใช่ครับผมเพราะโปรเจกต์นี้เอาจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่ค้างมาตั้งแต่ตอนอยู่ค่ายเก่าของบุญนั่นเองใช่แต่พอมาอยู่ที่ จี เอ็ม เอ็ม อ่ะพี่ถาเขาก็อ่าเขาเรียกว่าอะไร เขาอยากสานต่อโปรเจกต์นี้ให้มันดำเนินต่อไปได้ใช่ครับผมก็น่าจะเร็วๆนี้น่าจะได้เริ่มเวิร์กช็อปหรืออ่าได้เริ่มเกี่ยวกับเรื่องบทพูบทอีกรอบใช่ครับผม
ตัวเราได้มีการอ่านบทแล้วหรือยัง
อ่าที่จริง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบุญเป็นคน ดูเรื่องทั้งเรื่องมากกว่าใช่แต่ยังไม่ได้แต่ละตอนว่าเอ้ยต้องตอนนี้ต้องเป็นยังไงต้องเป็นยังไงใช่ครับผม
แล้วพอเราได้แบบว่าเห็นคร่าวๆแล้วแบบ character อะไรต่างๆแล้วแบบเราชอบตรงไหน
อืมจริงๆมันคือ โรแมนติกดราม่าใช่ประมาณนั้นพูดได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
พูดได้ อ่า
นิดนึงได้ไหมนิดนึงได้ไหม
นิดนึงแง้มๆหน่อย
อ่าพี่ถาปรับแรงนะรู้ยังอะ <laughs> อ่าอืม
ก็คือสนุก
แค่โรแมนติกดราม่าพอ
อ่าโรแมนติกดราม่าดีกว่าใช่ฮะเดี๋ยวโดนเรียกเข้าพบเนาะ <laughs> ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ด้วยความที่เนื้อเรื่องเราอยากให้มันเข้มข้นเราเรา เราเล่นรักใสๆมาเยอะแล้วเราอยากให้เอ้ยมันมีความตึงเครียดด้วยมีความสนุกปนไปด้วยแต่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นเพราะเราเข้าใจว่าทุกวันนี้มันเครียดพออยู่แล้วใช่เราก็จะมีเอ้ยแฝงความน่ารักไปด้วยเหมือนกันนิดนึง
แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะมีความแบบมีความดราม่าขึ้นมา มีความ ดิบไหม
ดิบนะฮะ
อ่า
ดิบดิบพอสมควรเลยใช่ครับผมเพราะเราอยากให้มันอยากทำให้ถึงอ่ะใช่ทำทั้งทีก็อยากทำให้มันดีที่สุด
เวิร์กช็อปเมื่อไหร่
อ่าไม่มั่นใจน่าจะ ประมาณอีกประมาณเดือนหนึ่งประมาณนี้ใช่ครับผมเพราะอย่างที่บอกว่าพอเราเข้าไปคุยเรื่องบทเรียบร้อยเนี่ย เราสรุปตัวละคร background ตัวละครแล้วเรียบร้อยเราก็จะทำการบ้านเรื่องตัวละครแล้วก็เริ่มเวิร์กช็อป นะฮะ
เรื่องเวิร์กช็อปกับนักแสดงคนอื่นด้วย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วช่วงเปิดกล้องอันนี้เรารู้บ้างหรือยังว่าเปิดกล้อง
พูดได้ไหมอ่ะโดนไหมเนี่ย
เปิดกล้อง
แต่ก็พูดไปแล้วอ่ะ
อ่า
เดือนสิบเอ็ดฮะ
อ่า
ใช่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
ได้แล้วตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ อืมตื่นเต้นไหมที่จริงเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดเราแค่อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดเฉยๆใช่ก็เรื่องหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเล่นอยู่ช่วงนี้พยายามเล่นให้เยอะที่สุด ใช่ครับผมอยากให้มัน
มันมีความโดนสั่งให้ฟิตหุ่นหรือเปล่าเรื่องซีรีส์เรื่องนี้
คือเรารู้สึกว่าเราอยากทำมันด้วยตัวเองด้วยดีกว่าใช่คือเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดอย่างที่บอกครับผมใช่เราด้วยความที่เราเป็นคนตัวเล็ก แล้วบทแวมไพร์มันต้องโพโพเปรมได้ซึ่งเปรมก็ตัวงี้เป็นนักกีฬางี้ใช่แล้วก็เฮ้ยอยากให้มันบทมันดีที่สุด
แล้ว ความแตกต่างของบทบาทในครั้งนี้กับเรื่องที่ผ่านๆมามันแตกต่างมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
มันมันพลิกบทบาทเลยไหมแบบเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเล่นเลยไหม
จะพลิกบทบาทไหมที่จริงมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะเอาจริงตัวละ ตัวละครเฮียวินมันก็มีความขรึมในตัวของมันอยู่แล้วอะซึ่งตัวแวมไพร์มันก็ต้องมีความขรึมของมันเหมือนกันใช่ผมแต่ สำเนียงการพูดมันอาจจะไม่เหมือนกันประโยคในการพูดอาจจะไม่เหมือนเพราะอย่างที่บอกว่าเขาเขาเขาเป็นแวมไพร์เนาะเขาน่าจะอยู่มานานแล้วใช่ครับผมก็จะมีความปรับเปลี่ยนด้านการพูดอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอดู
ก็ ก็คือให้แฟนๆรอติดตามข่าวสาร
ใช่ใช่อยากให้รอติดตาม
เรียกว่า เร็วๆนี้เลย
ก็ไม่เร็วนะหลายเดือนอยู่
อ่ะอยากอยู่ในช่วงของอ่าขั้นตอนเริ่มต้น
ใช่ใช่ครับผมอยู่เรื่อง pre-production อยู่ใช่ครับผม
อ่าแล้วงานอื่นๆยังไงบ้างคะเร็วๆนี้มีอะไร
อ่า
คอนเสิร์ตต่าง
คอนเสิร์ต เหนื่อยมากคอนเสิร์ตเหนื่อยมากคือ เอ่อเราแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยมัน success ในชีวิตเราเหมือนกันในการที่ได้ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตเดี่ยวของเราเป็นครั้งแรกแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบอะเนาะเราก็เลยอยากทำให้มันต่อออกมาเต็มที่ที่สุดคือจำได้ว่าก่อนก่อนหน้าที่จะคอนเสิร์ตคือเราไม่รับงานเลยรับงานให้น้อยที่สุดเราอยากแบบลุยซ้อมซ้อมซ้อมอย่างเดียวเลยใช่ครับผมก็ไม่รู้ว่ามันออกมาดีไหมแต่เรารู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่ที่สุดในชีวิตเราแล้วอะใช่คือบนเวทีพยายามกั้นน้ำตาไว้ลงจากเวทีปุ๊บร้องไห้เลยแบบ ร้องไห้เพราะเหนื่อยอะมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆเหนื่อยมากแบบแล้วแล้วคนก็มารุมเต็มๆตอนแรกเฮ้เฮ้พอเหนื่อยอะ เหนื่อยเหนื่อย แต่มัน success success ในชีวิตคนคนหนึ่งจริงที่ไม่เคยคิดว่าจะมีคอนเสิร์ตที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแต่พอแล้วพอแล้วครั้งเดียวพอแล้ว
ๆเราก็คือเราก็คือเต็มที่กับคอนเสิร์ต
โอ้สุดๆมากเราเราเต็มที่ที่สุดไม่ใช่แค่เราด้วยนะทั้งทีมงานทุกทีมงานเขาพยายามเต็มที่กับเรามากที่สุดเออแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆที่เป็น guest ด้วยเหมือนกันใช่คือแต่ละคนคือเก่งมากเราได้ทำการ cast ปิดมาแล้วเรียบร้อยจาก outing คนนี้ใช่เลยเหมาะคอนเสิร์ตเราอะไรเงี้ย
ถ้ามีอีกในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าสมมติสมมติสมมติ
โอ้
พูดต่าง
แล้วเป็นไปขอบนเวทีด้วยไม่เอาพักก่อนขอเว้นไว้สักปีถึงสองปีคือ
แฟนๆตั้งตารอ
มันก็อาจจะมีบ้างแบบเป็นประปรายแต่มันก็ไม่ได้เต็มรูปเต็มรูปแบบเหมือนในคอนเสิร์ตขนาดนั้นเพราะจะให้เรามาเต้นแบบร้องเพลงยี่สิบห้าเพลงยี่สิบหกเพลงอยู่บนเวทีเรารู้สึกว่าเอาจริงๆคือมันทำให้ร่างกายเรา พังพอสมควรนะใช่เสียงเรายังกลับมาไม่เหมือนเดิมเลยตั้งแต่วันนั้นนะใช่ครับผม
เรียกว่าจบคอนนั้นก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการ
เละ <laughs> ก็อยู่ในช่วงเละ
ฟื้นฟูไหม
อ่า
อยู่ในช่วงฟื้นฟู
นิดนึงเพราะเพราะหลังจากจบคอนน่ะก็มีไป school tour ร้องเพลงเหมือนกัน school tour เสร็จมีคอนเสิร์ตพี่บอยร้องเพลงเหมือนกัน
อ่า
อย่าวันนี้ก็ร้องเพลง เราเป็นนักร้องดีกว่า
แต่ตอนนี้คือสภาพร่างกายจิตใจการฟื้นฟูของเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เฮ้ยจิตใจคือเราดีอยู่แล้วเรามีแฟนคลับมีคนรอบตัวที่คอยแบบเฮ้ย support เราเนาะแต่เรื่องเสียงมันควบคุมยากอย่างที่บอกเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เสียงเก่งขนาดเราไม่ใช่นักร้องใช่เรามีการร้องเพลงผิด ที่ที่ที่ไม่ไม่ได้แบบนักร้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คอแบบอักเสบอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายนี้ฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตามหน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็อ่าฝากผลงานด้วยนะครับผมก็ปีหน้าน่าจะได้รับชมอยู่แล้วครับผมเรื่อง Revamp นั่นเอง แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่ได้ร่วมกับนักแสดงหลาย ๆ ท่านเนาะของของทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมชื่อเรื่องว่า Friendship Forever นะครับผมก็นักแสดงทุกคนคือตัวท็อปเลย เรียกง่าย แล้วก็เรื่องที่สามนะครับผมก็เรื่อง Survivor นั่นเองที่ได้ร่วมงานทางดูมันดิใช่ครับผมก็ยังไม่ยังไม่แน่ใจเรื่องแผนการ on air เหมือนกันแต่น่าจะเร็วๆนี้แหละ ไม่แน่ใจว่าในปีนี้หรือเปล่านะครับผมใช่ยังไม่ยังไม่อยากพูดเยอะเกินไปเดี๋ยวโดนอีก
ถ้าไปถ่าย Survivor มานี่เป็นยังไง
คือเละเหมือนกันนะ <laughs> คือด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ในแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บูบูหน่อย ใช่เป็นแบบซีรีส์แบบซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการแบบเอ้ยเลอะเลือดแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรเอาถ่านมาทาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแล้วด้วยความที่มันต้องมีคิวบูคิวอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยพอสมควรอยู่ แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยทางพี่ออฟที่ที่ที่ของทางดูมันดิเนี่ยเขาทุ่มเทมาก ใช่ใช่ครับผมเขาลงทุนมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้ดูนะครับ ขอบคุณครับ พูดรู้เรื่องไหมเหมือนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยสมองแบบ
รู้เรื่องฟังรู้เรื่องทุกคำ
ตอนนี้เหมือนสมองบวมอยู่ตรงเนี้ย โอเค ถ้าไม่รู้เรื่องตัดเอาตัดเอาที่เราพอรู้เรื่อง
มันไลฟ์ไปแล้ว